สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เมียงดงปิ้งย่างเกาหลีนะคะ วันนี้เรามาเป็นรอบที่2แล้วยังน่ากินเหมือนเดิมนะคะ อาหารทุกอย่างเรามาตักกันเลยมีเยอะมากเลยนะคะ มีหลายอย่างให้เลือกเลย แล้วก็นี่อันนี้เป็นสันคอนะคะ มีเนื้อริบอายด้วยนะคะ แต่เขายังไม่ได้เติม นี่มีชีสแล้วก็กุ้งดองด้วย
ของโปรดเราเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูลายอาหารด้านใน
ใครอยากย่างเนยก็มีเนยให้ย่างนะคะ นี่ปรุงน้ำจิ้มได้เองด้วยนะ นี่มีของทอด
น้ำจิ้มน่ากินน่ะเป็นถังๆเลยอ่ะ
ใช่ นี่มีของทอดด้วยนะคะ เป็นพวกเฟรนช์ฟราย นี่มีหมูหลายอย่างเลย
เราต้องเอาลูกตรงนั้นมาตักใช่ไหม จ้ะแม่อยากกินอะไรแม่ตักได้เลยจ้า อร่อยทุกอย่าง อันดับแรกอะไรไปก่อนอ่ะแม่มา เดี๋ยวนะคะ
ผักหลายอย่าง
นี่มีไข่นกกระทาดองซีอิ๊วด้วย นี่ผักสดมากน่ากินมาก ผลไม้ก็มี
ว้าว
โอ้โห
มีเยอะจริง
นี่เราไปดูของทะเลกันดีกว่า
ๆนี่ตรงนี้มีตรงนี้ก่อน ตรงนี้มีซุปกิมจิ
ตรงนี้ก่อน
ซุปสาหร่าย ข้าวผัดแล้วก็ข้าวสวย
อุ้ยอาหารทะเล
นี่มีกากหมูโรยข้าวก็มีนะ
อาหารทะเลสดน่ากินมาก
ใช่
ปลาหมึกกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
ดูดิ
แล้วยังมีไอติมของหวานอีกโอ้โหจะคุ้มไปไหนเนี่ย มีเค้กอีก ว้าว กินไม่หมดร้านนะ
ตักเดี๋ยวเราไปเริ่มตักเลยดีกว่า
เรามาเริ่มกันเลย
เดี๋ยวเราค่อยมาตักเพิ่มเรื่อยๆเอาแค่นี้ก่อนนะลูกนะ แล้วก็สันคออีกนิดหน่อย โอเค ว้าย ดึงได้ไหมคะมันเย็นอยู่ใช่ไหมลูก
เย็นอยู่
เดี๋ยวเราข้างบนนะลูกมามันดึงให้ นี่ไง โอเคเอาแค่นี้ก่อน นี่ ดูแต่ละคน ได้ไหม วางเลยค่ะจับไปเลยค่ะ ทานซุปสาลงสาหร่ายอะไรก็ได้อะไรบ้างลูก ไปตักน้ำจิ้มมา
You make me hot every day I go fly.
เริ่มกินกันเลยไหนมีกระทะเรา กินอะไรเป็นชิ้นแรกลูก
เอาไว้ใส่
ลูกประมาณนี้ผักมา
เอาในบอลซันไม่เน้นผักเลยเหรอคะ
ไม่มีใครหยิบผักมาสักคนหนึ่ง ไม่มีใครเลย ค่ะ เป็นไงบ้างคะมื้อนี้
วันนี้ผมไม่ได้กินเยอะผมกินแค่นี้เอง
แล้วนี่อะไรคะ
นี่ของผม
แล้วนี่อะไรคะ
มันไม่ใช่ของผมกินแค่นี้เองอ่ะ
อันนี้อะไรคะ กล้วยเป็นตับเลย
วางไว้ก็ไม่รู้
เดี๋ยวไปดูที่อาม่าดีกว่า อาม่าเป็นไงมื้อนี้ ตอนนี้การอิ่มของอาม่าอยู่ระดับไหนคะ
ระดับ2ค่ะ
เออตรงนี้ใช่ว่าอีกนิดนึง
ยังกินได้อีก
อิ่มมาก ไหนดูซิ โอ้โหเกลี้ยงค่ะเกลี้ยงไม่เหลือค่ะ
Gặp bên nhau, bước bên nhau, dù có nắng núi mà đậm sâu, xuân thì có nhau mới rạng ngời nụ cười khắc trên bờ môi. Dù mai sau có thương đau, ta vẫn sẽ chúc cầu cho nhau, mong rằng quãng đường phía trước sẽ gần sáng sẽ huy hoàng như pháo hoa đầu tràn. Những tháng năm đó em lòng gửi cho một người, cất giấu đi biết bao điều chưa nói, để rồi bỏ lỡ chẳng hay đâu thời gian trôi, đến khi đoạn đường chia đôi thì đã xa xôi. Gặp bên nhau, bước bên nhau, dù có nắng núi mà đậm sâu, xuân thì có nhau mới rạng ngời nụ cười khắc trên bờ môi. Dù mai sau có thương đau, ta vẫn sẽ chúc cầu cho nhau, mong rằng quãng đường phía trước sẽ gần sáng sẽ huy hoàng như pháo hoa đầu tràn.